สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดูวิดีโอโละบ้างเก็บบ้างในหมวดหมู่ของไฮไลท์นะคะสาลี่รู้ว่าหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอวิดีโออันนี้อยู่เพราะว่าไฮไลท์มันสวยอะสาลี่ชอบไฮไลท์นะเพราะว่าเวลาดูเนี่ยคือปกติปัดก็ปัดไม่เยอะแต่ว่าเวลาเห็นแล้วเนี่ยมันสวยอะแล้วก็เลยอยากจะซื้อมาซื้อเก็บๆมานะคะแต่ว่าไฮไลท์หลายๆคนก็คงจะรู้ว่าเวลาใช้ใช้แค่นิดเดียวจริงๆแล้วก็เวลาให้มาให้มาเยอะเลยแล้วก็ราคาเนี่ยจะแพงกว่าตัว blush on บางทีไฮไลท์บางอันนี้แพงกว่าแป้งหรือไม่ก็แพงกว่ารองพื้นอีกนะคะสาลี่ซื้อเก็บมาค่อนข้างจะเยอะที่มีอยู่ในคอลเลกชันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ่ะมันสวยก็อดใจไม่ได้ทีนี้มันเยอะจนเกินไปบางทีมันก็มีมีเหมือนเหมือนกันน่ะเอาจริงๆเลยอะไฮไลท์อะเวลาที่ปัดไปบนผิวหน้าถึงแม้ว่าใน pan มันจะดูต่างกันแต่ว่าเวลาที่ปัดไปบนผิวหน้าเนี่ยบางทีมันเหมือนกันจนแทบแยกจะไม่ออกนะคะวันนี้สาลี่ก็เลยมาทำวิดีโอโละบ้างเก็บบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าไฮไลท์ทั้งหมดที่สาลี่มีจะมีอะไรบ้างนะคะมีทั้ง High End และก็ Drugstore ไปดูกันค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้สาลี่ยังไม่รู้เลยว่าทั้งหมดในคอลเลกชันของสาลี่เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มไปทีละแบรนด์กันเลยดีกว่าเนอะสาลี่ขอเริ่มจาก ตัว Bobbi Brown ก่อนละกันเป็นแบรนด์ Bobbi Brown นะคะ อันนี้เป็น Limited Edition เปิดมาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือสี Apricot ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ มันจะเป็นไฮไลท์ที่ออกโทนส้มนิดนึง เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดูด้วย เป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ ไฮไลท์มันจะออกโทนส้มๆนิดนึงค่ะนะ อันนี้เนี่ยสลี่ชอบแต่สลี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลย เดี๋ยวอันนี้สลี่คิดว่าสลี่น่าจะขายต่อนะคะ ของ Bobbi Brown อีกอันนึงจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็น Limited Edition อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Packaging สลี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ลักษณะเหมือนแบบไม่รู้สิ เราไม่ชอบดีไซน์ของแพ็กเกจอันนี้นะคะ แต่ว่าเปิดมาด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้ออันนี้จะละเอียดกว่าตัว เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบใหม่ที่ Bobbi Brown ทำออกมานะคะ แล้วก็อันนี้คือสี Bronze Gold ค่ะ เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือมันจะบรอนซ์มากเลย นี่ จริงๆเราก็ใกล้เคียงกันนะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไอ้สี Bronze Gold เนี่ยมันออกบรอนซ์สำหรับตัวนี้เนี่ยสลี่ชอบเนื้อชอบสีนะคะสลี่เก็บอันนี้ไว้ก่อนนะคะ จริงๆอยากขายต่อมากเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ว่าเนื่องจากว่าชอบสีบรอนซ์ของเขามากๆ ก็เลยจะเก็บเอาไว้ก่อนหนึ่งอันนะคะ ถัดมาเป็นของ แม็ก ละกันสลี่มีไฮไลท์ของ แม็ก อันเดียว อันนี้ก็เป็น Limited Edition อีกนะคะ อันนี้จะเป็นสี Perfect Topping นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสลี่เปิดด้านในให้ดู ลายเขาจะสวยมากเลยนะคะ เป็นลายคล้ายๆกับเสื้อถักไหมพรมนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสวอชออกมาแล้วจะได้เป็นสีลักษณะแบบโทน ชมพูนิดนึงค่ะ ไฮไลท์โทนชมพู ลักษณะแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆกับ Soft and Gentle ของ MAC เวลาที่ใช้กับคนขาว แต่ว่ากับซารี่เนี่ยใช้ Soft and Gentle แล้วจะออกเป็นสีขาวเลยนะคะ ต้องใช้ตัวลักษณะประมาณนี้ถึงจะออกเป็นสีชมพูนิดนึง อันนี้ซารี่ชอบเขามากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ดีมากๆเหมือนกันอันนึงของ MAC นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่ แต่ก็ชอบขอเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอัน ทีนี้ผ่านมามาดูของแบรนด์ Dior กันก่อนนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงมี Drugstore ด้วยบางส่วน เดี๋ยวซารี่จะเอามาคุยกัน แต่ว่าขอพูดถึง Dior ก่อนละกัน Dior อันนี้เป็นไฮไลท์ตัวแรกที่ซารี่ซื้อเลยก็ว่าได้ เป็นแพ็กเกจแบบเก่า สวยดีเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่โด่งดัง คือสมัยก่อนถ้าใครไม่รู้จักตัวนี้เนี่ยไม่ได้เลย Dior สี Diamond Amber Diamond ค่ะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็อันนี้เนี่ย คืออยากจะบอกเลยว่า swatch ออกมานี่คล้ายๆกับ Becca มาก เดี๋ยวซารี่จะ swatch ให้ดูนะ ถ้าเกิดว่า swatch รวมกันแบบนี้ คือซารี่แบบใช้อย่างทนุถนอมมาก ลายยังอยู่ดีอยู่เลย นี่ สีคล้ายกันกับ Becca Opal มากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างดีค่ะ เป็นไฮไลท์รุ่นก่อนๆนะคะ คือเนื่องจากว่าไฮไลท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะพัฒนาเนื้อมาแล้ว แต่ว่าอันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไฮไลท์รุ่นก่อนๆ แต่ว่าก็เนื้อดีมากนะคะ ซารี่ตอนแรกตั้งใจจะขายอันนี้ แต่ว่าพอนึกถึงความหลังว่ามันเป็นอันแรกที่เราซื้อก็ยังตัดใจไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขอทำใจสักพักหนึ่งก่อนนะ แต่ตั้งใจว่าจะขายแหละ ถัดมาเป็น Dior อีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันของปีที่แล้วไม่นานค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมแพคเกจจิ้งแบบเก่ากับแบบใหม่ มันไม่เหมือนกัน แบบใหม่จะแบบว่าดูธรรมดาเรียบๆนะคะ แบบเก่าจะมีลูกเล่นมากกว่า เปิดมาด้านในเขาจะมีแปรงมาให้ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะไฮไลท์ที่สามารถปัดได้ทั่วหน้า เคยมีคนถามสาลี่ว่า เอ๊ะ ไฮไลท์บางตัวเนี่ยปัดทั่วหน้าได้ไหม บอกเลยว่าบางตัวทำได้นะคะ โดยเฉพาะตัวนี้นะ ลายก็ยังอยู่ครบดีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู เป็นลักษณะแบบนี้นะ คือ shimmer เขาจะไม่จ๋าจนเกินไป อันนี้ปัดเยอะได้โดยที่ไม่ต้องระวัง อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเมื่อสักครู่เห็นไหมอย่างที่สาลี่บอกว่าสวอชออกมาแล้วเขาจะเป็นเนื้อบางมากเลย เมื่อเทียบกับตัวไฮไลท์ตัวอื่นๆเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างบาง สามารถลงแบบไม่ยั้งมือได้นะคะ แล้วก็ปัดได้ทั่วหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าโทนสีมันค่อนข้างจะขาวไปสำหรับสีผิวสาลี่ เวลาปัดทั่วหน้ามันอาจจะแบบวอกสักนิดนึง จริงๆสาลี่ชอบคอนเซปต์ของเขานะ ที่สามารถปัดไฮไลท์ได้ทั่วหน้าแบบฉ่ำๆทั่วหน้าเลย แต่ว่า สาลี่ว่าสีมันวอกไปสักนิดหนึ่งนะคะ มันขาวไปสักนิดหนึ่ง คนขาวกว่าสาลี่น่าจะใช้ได้ดีกว่า ตัวนี้สาลี่ก็เลยจะทำการขายไปด้วย แต่ว่าจริงๆเราชอบคอนเซปต์ของไฮไลท์ตัวนี้ของ Dior มากเลย ของ Dior อีกหนึ่งอันค่ะ อันนี้เป็นตัวล่าสุดเลยค่ะ Collection Spring นะคะ ที่สาลี่ได้มาก็จะเป็นลายแบบนี้ ก็คือลายเนี่ยแหละที่ทำให้ตัดสินใจซื้อมานะคะ สวยงามงามเงิบขนาดนี้นะ แล้วก็เป็นเนื้อลักษณะไฮไลท์เนื้อกึ่งแป้งกึ่งเจลนะคะ ซึ่งจะนิยมทำกันออกมาในพักหลังนี้ เดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดูนะคะ มันสีแบบกำลังดีมากเลย ไม่ทองจนเกินไป ไม่ขาววอกเป็นสีเงินจนเกินไป กำลังดีมากๆสีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆสำหรับสีนี้นะคะ จริงๆแล้วสีนี้เนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัว Becca Champagne Pop นะคะ ก็ใครที่มีตัวนี้อยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อ Becca สี Champagne Pop ก็ได้ อันนี้สาลี่จะเก็บไว้เพราะว่าสวยงามอลังการมากนะคะ ชอบชอบตัวนี้ สาลี่มีไฮไลท์ของ Burberry แค่หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ที่ซื้ออันนี้เนี่ย เพราะว่าด้วยความอลังการของของสีแล้วก็ด้วยความว่าลายของเขามันค่อนข้างสวยนะคะ ตลับไฮไลท์จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในเขาจะเป็นแม่เหล็กนิดนึง ลายก็คือลายไฮไลท์แต่ละอันเนี่ย ซื้อเพราะลายเลยนะ <laughs> สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Dior เมื่อสักครู่แล้ว อันนี้จะขาวกว่านะคะ ตอนแรกสาลี่ได้อันนี้มาก่อน ซื้ออันนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลย อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อแบบเหมือนกันกับเมื่อสักครู่คือกึ่งแป้งกึ่งเจลนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวสาลี่สวอชของ Dior ให้ดูดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเห็นความต่างไหมนะคะ ก็คือนิ้วกลางเนี่ยจะเป็นของ Burberry แล้วก็ของ Dior เนี่ยจะเป็นนิ้วนางนะ เส้นนี้นะคะเป็นของ Burberry นะคะ มันจะออกขาวกว่าสักนิดนึง เป็นสีไข่ไก่มากกว่า เนื้อดีทั้งสองสีนะคะ สวยทั้งสองสี แต่ว่าสาลี่ว่ามันคล้ายกันจนเกินไปนะคะ สาลี่ชอบของ Dior มากกว่านะ ก็เลยจะเก็บของ Dior ไว้ แล้วก็สาลี่จะขายของ Burberry ต่อนะคะ ซึ่งในเซตเนี่ยเขาก็มากันทั้งหมดเลยก็คือมีแปรงมาให้นะคะ แล้วก็มีซองมาให้ มาคั่นกันด้วยไฮไลท์จาก Drugstore กันหน่อยดีกว่านะคะสาลี่มีอยู่ สองสาม แบรนด์นะคะ มาเริ่มกันที่แบรนด์ Physicians Formula เลยนะคะ ก็มีอยู่ สอง อันนะคะ ทั้ง สอง อันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์ส่งมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์ตัวโปรดของสาลี่เลยใน Drugstore ที่หาได้ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันมีหลายสีเราสามารถเล่นได้หลากหลาย ก็คือบางทีอยากใช้ไฮไลท์สีชมพูก็จะเน้นช่วงนี้ นะคะ อยากใช้ไฮไลท์สีบรอนซ์ก็จะเน้นช่วงนี้ แล้วก็วันไหนอยากจะปัดรวมกันก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามสีแบบนี้เลย สาลี่จะไม่ค่อยใช้สีทางด้านบน เพราะว่ามันจะดูขาวไปสักนิดนึง แต่ว่าอันนี้เป็น สามสีที่เราสามารถเล่นได้จากไฮไลท์อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ชอบจริงๆจังๆสำหรับไฮไลท์ตัวนี้ สวอชออกมาได้สวย เวลาใช้ก็สวย ใช้แล้วแบบเนียนไม่เป็นกาก เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะ ใกล้ๆว่าไฮไลท์ตัวนี้เนื้อเนียนแล้วก็ไม่มีกากอะไรเลยนะคะ เหมือนกับไฮไลท์ high-end มากๆ อันนี้เป็นฝั่ง high-end เดี๋ยวสาลี่ให้ดู เพียงแต่ว่าความ shine เขาอาจจะไม่เยอะเท่า ซึ่ง บางทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันที่เราใช้ไฮไลท์ในชีวิตประจำวันจริงๆก็ไม่ต้องจะมีความวาวมากสักเท่าไหร่ อันนี้สาลี่จะเก็บไว้เวลาที่แต่งหน้า Drugstore นะคะ อีกอันนึงเป็นของ Physician Formula เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยทางด้านหลังเขาจะเขียนเอาไว้ว่าเป็น Shimmer Strip แล้วก็ Custom Bronzer Blush Eyeshadow ก็คือเป็นได้ทั้ง Bronzer Blush On แล้วก็ Eyeshadow นะคะ ชื่อสีว่า Peachy Gold Bronze นะคะ อันนี้เนี่ยทำเป็น Eyeshadow ได้โอเค ทำเป็น Blush On สาลี่ว่ามันวาวไปนะคะ แล้วก็ถ้าทำเป็น Bronzer ไม่ไหวเลยนะคะ ลักษณะของสีเขาเดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดูแล้วกัน เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม มันแบบ ไม่รู้สิ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไฮไลท์สาลี่ก็ว่ามันมันบรอนซ์ไปอ่ะ คือมันเป็นสีแบบเข้มมากนะคะ เข้มมากจริงๆ ถ้าให้เป็น bronzer ปัดทั่วหน้าสาลี่ก็ว่ามันเป็น shimmer มากจนเกินไปอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเป็น bronzer ที่ดีได้ ถ้าจะให้เป็นไฮไลท์มันก็ดูเข้มมากจนเกินไป ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีผิวขาวนี่หลีกเลี่ยงไปเลย ขนาดคนผิวคล้ำๆอย่างสาลี่สาลี่ยังว่ามันเข้มมากไป อันนี้คิดว่าทำเป็นอายแชโดว์น่าจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็สาลี่ไม่ค่อยได้หยิบเขามาใช้ ฉะนั้นอันนี้จะไปด้วยสาลี่จะโละไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแจก แฟนเพจนะคะใน Facebook ต่อมาเป็นไฮไลท์ของ Intuit ค่ะ อันนี้สาลี่ซื้อมาตอนทำพันห้าพาเพลิน มีอยู่ episode หนึ่งสาลี่บอกว่าอยากแต่งหน้าโทนสีพาสเทลนะคะ ซึ่ง episode นั้นล้มเหลวไปแล้วนะคะ ความพยายาม ได้ล้มเหลวไปแล้ว เพราะว่า พอลองแต่งแล้วตัวเองกับสีพาสเทลเนี่ยมันไม่เข้ากันนะคะ ก็เลยอันนี้เดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดูนะคะ เป็นไฮไลท์ที่ ค่อนข้างจะสวยสำหรับคนขาวนะสาลี่ว่าเวลาสวอชออกมาเห็นไหมคะ มันดูจะวอกไปสักนิดนึง สำหรับสีผิวสาลี่มันมันขาวไปอะค่ะสาลี่ก็เลยคิดว่าเออไม่เอาดีกว่า ไม่เก็บไว้ดีกว่า แต่จริงๆแล้วสวยคนที่ขาวมากๆเลยนะคะ น้องๆที่ขาวมากๆ คิดว่า คิดว่าใช้อันเนี้ยน่าจะ น่ารักฟุ้งฟิ้งดี แต่ว่ากับสาลี่มันไม่โอนะ เดี๋ยวสาลี่ ยังไม่แน่ใจจะเอาอันนี้ไปขายต่อหรือว่าจะไปแจกแฟนเพจนะคะ แต่ว่าอันนี้ของ Catrice นะคะ เป็น Limited Edition เหมือนกัน Catrice Luminous Luminizing Bronzer นะคะ พอเขียนว่าเป็น bronzer สาลี่ก็เอาไปปัดเป็น bronzer ไม่ลงอะสำหรับอันเนี้ยสาลี่ก็ว่า มันวาวไปอะสำหรับการเป็น bronzer นะคะสาลี่ซื้ออันนี้มาเพราะว่าอยากจะปัดเป็นไฮไลท์ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้มันจะแบบเป็นโทน มี undertone สีเทาๆนิดหนึ่งนะ นะคะ โทนชมพูเทาซึ่ง จริงๆมันก็สวยอะแต่ว่าสาลี่ว่ามันไม่เหมาะกับสาลี่นะ อันนี้สาลี่จะ น่าจะเอาไปขายต่อ ถัดมาเป็นของ อี ทู ดี โอ้ยเป็นไฮไลท์เกาหลีเลยนะคะสาลี่ไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางเกาหลีเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เป็นอันที่สาลี่ซื้อมานานแล้ว แล้วก็ยังตัดใจทิ้งเขาไม่ได้ เพราะว่า เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก เป็นดูโอแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ในคอลเลกชัน Aloha นะ แล้วก็เปิดมาด้านในเป็นแบบนี้ ตัว bronzer ของเขาไม่แย่เลยสาลี่ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะ ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าสีมันเข้มอย่างเพียงพอปัดแล้วเห็นนะคะ แล้วก็ตัวไฮไลท์อันนี้ของเขาเนี่ยคือสวยงามมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นไฮไลท์ที่ออกโทนขาว แต่ว่าเป็นโทนขาวที่สาลี่ใช้ได้ค่ะ เห็นไหมมันจะออกครีมนิดนึงนะคะ อันนี้จะขาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบดีงามแล้วก็ไม่วิ้งวาวมากจนเกินไป ไม่มีกากาก ไม่มีแบบเป็นเกล็ด shimmer หนาๆ ให้รำคาญใจนะคะ สวยงามอะสวยงามอันนี้สาลี่ชอบนะคะ อันนี้ก็จะเก็บเอาไว้เวลาที่ทำแต่งหน้า Drugstore มาถึงอันนี้จาก Maybelline ค่ะ ตัวนี้ยังไม่เข้าไทยนะคะ เป็น Master Highlight by Face Studio นะคะ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเป็น professional สักนิดนึงของ Line Maybelline นะ หลายๆคนใช้เป็น blush on ด้วยสาลี่ก็บางทีก็ใช้เป็น blush on แบบ topping อะค่ะ ตบทับ blush on อีกหนึ่งทีนะ แล้วก็เป็นไฮไลท์สวยมากๆเลย swatch ออกมาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ความละเอียดของเขาเนี่ยมัน มันละเอียดจริงๆ คือมันเหมือนไฮไลท์ของ High End อะสาลี่ว่านะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็สีแบบสวยงามมากๆเลย ตัวนี้สาลี่เคยพูดว่ามันคล้ายๆกับ Becca สี Topaz นะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันมากจริงๆนะคะ พูดถึง Becca Topaz สาลี่ก็เลยอยากจะเอา palette นี้มาคุยกันนะคะ เป็น palette Becca Afterglow ค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีไฮไลท์อยู่ด้วยกัน สาม ตัว แล้วก็เป็น blush on สอง ตัวนะ ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็น Moonstone Rose Gold แล้วก็ Topaz มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือคล้ายกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยซะทีเดียว แต่ว่าสาลี่ว่าใช้แทนกันได้อะเวลาปัดลงบนหน้าแล้วมันก็ดูแทบจะไม่ออกเลยนะคะ ทีนี้ถัดมาสาลี่จะ swatch สี Rose Gold ให้ดูนะคะ สี Rose Gold ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะ สีประมาณนี้นะ แล้วก็สี Moonstone ก็จะเป็นสีค่อนข้างจะขาวนะคะ ขาวครีม เหมาะสำหรับคนที่มีผิวค่อนข้างขาวนะคะ แล้วก็ Rose Gold นี่จะอยู่กลางๆ คนผิวคล้ำก็ใช้ได้ คนผิวขาวก็ใช้ได้สาลี่มี Becca ไซส์ใหญ่อยู่ สาม อันนะคะ อันแรกก็จะเป็นสี Opal อันนะ อันนี้สาลี่ซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่เขายังไม่เข้าเมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็สวอชออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็สีที่สาลี่บอกว่าใกล้เคียงกับ Opal ก็จะเป็นสีนี้ของ Dior นะคะ ตัว Amber Diamond เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดูข้างๆกันนะ มันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเนื้อของ Opal จะหนักแน่นมากกว่านะ ทีนี้ถัดมานะคะก็จะเป็นสี Champagne Pop ซึ่งค่อนข้างจะโด่งดังเลย เป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดู ข้างๆ Opal อันนี้คือ Champagne Pop นะคะ เขาจะออกสีเป็นสี Peach Gold มากกว่า ตัวสุดท้ายที่เป็นแบบผงนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ สีชื่อสีว่าสี Pearl นะคะ แล้วก็เป็นสีค่อนข้างจะขาวเหมาะกับคนขาวซะมากกว่านะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขาวมากเลยสาลี่มีไฮไลท์แบบครีมของ Becca อยู่สี่สีนะคะ Rose Gold Topaz Opal แล้วก็สี Pearl ยังจะไม่สวอชในเทปวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสาลี่จะทำวิดีโอแยกต่างหากว่าระหว่างไอ้เจ้าตัวครีมกับเจ้าตัวที่เป็นแบบผงเนี่ย สีมันต่างกันไหมนะคะ ถึงแม้ว่าชื่อมันจะเหมือนกัน แล้วก็วิธีการใช้ความแตกต่างมันต่างกันยังไงนะคะ ทั้งหมดนี้สาลี่จะเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาสวอชกันอีกทีในวิดีโอหน้า มาถึง palette อันสุดท้ายนะคะ เป็น highlight palette จาก The Balm ค่ะ The Manizer Sister นะคะ เป็นตัวไฮไลท์ทั้ง สาม อันของ The Balm ที่มีขายอยู่นะคะ ตัวที่โด่งดังก็จะเป็น Mary Luminizer นะคะ แล้วก็เขาเพิ่ม สอง ตัวนี้มาอยู่ใน palette นะ เดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดูทั้ง สาม อันนะคะ อันนี้คือสีที่สวอชได้มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าใครมี palette นี้แล้วนะ แล้วก็สาลี่ว่าสามารถเอามาปัดผสมผสมกัน แล้วก็ได้เป็นสีใหม่ สาลี่ลองแล้ว เคยลองเล่นนะคะ เคยผสมกัน สอง สีนี้นะคะ หรือบางทีก็ผสมกัน สาม สีเลยนะ มันก็จะได้ออกมาเป็นสีใหม่อยู่เรื่อยๆ สาลี่นับเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฮไลท์ทั้งหมดที่สาลี่มีนะคะ ถ้าไม่นับรวมกับตัวไฮไลท์แบบครีมของ Becca สี่ อันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด อันนะคะ ที่เป็นไฮไลท์แบบผง ซึ่งในวิดีโอนี้สาลี่จะกำจัดไปก่อนนะคะ อันนี้ หนึ่ง อันนะ แล้วก็มีของ Dior สอง นะคะ แล้วก็อันนี้ สาม สี่ ของ Burberry เป็นอันที่ ห้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้ Apricot จาก Bobbi Brown เป็นอันที่ หก แล้วก็ของ Dior ตัวนี้เป็นอันที่ เจ็ด ที่จะกำจัดออกไปจากคอลเลกชันก่อนตอนนี้นะคะ เพราะว่าบางอันเนี่ยสาลี่ยังต้องเก็บเอาไว้รีวิว อย่างเช่นตัว ไอ้ Becca สีสี Pearl อะค่ะสาลี่คิดว่าท้ายที่สุดสาลี่คงจะไม่ได้ใช้สีนี้ สีขาวนี้คงจะกำจัดออกไปทีหลังนะคะ แต่ว่าขอเก็บเอาไว้ทำรีวิวก่อนนะคะ ฉะนั้นทั้งหมดที่เหลืออยู่กับสาลี่ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ
นั่นก็เป็นบทสรุปของไฮไลท์ทั้งหมดที่สลี่มีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสลี่ซื้อไฮไลท์น้อยลงนะคะ ถึงแม้ว่าบางอันเนี่ยเห็นแล้วสวยบาดตาบาดใจมากๆเลย แต่ก็ต้องกลับมาคิดว่าเออในคอลเลกชันของเรามันก็มีอะไรที่สวยอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะประหยัดเงินสลี่อยากจะประหยัดเงินแล้วก็เก็บเงินมากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเลิกซื้อไฮไลท์เถิด เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองเราเนี่ยมันก็ร้อนนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ร้อน เวลาที่แต่งหน้าเสร็จ ถ้าไม่ทาไฮไลท์เดินออกไปข้างนอก สิบ นาที รับรองแกมีไฮไลท์ขึ้นมาเองเป็นธรรมชาตินะคะ แทบจะไม่ต้องพึ่งไฮไลท์พวกนั้นเลยสลี่รู้ว่าสาวๆที่อยู่ประเทศทางแบบ ที่มันหนาวๆอ่ะเขาจะชอบซื้อไฮไลท์ชอบใช้ไฮไลท์แล้วบางคนใช้หนักมากเลย ซึ่งสลี่ไม่ค่อยชอบลุคแบบทาไฮไลท์หนักๆ contour หนักๆอยู่แล้ว เวลาใช้ก็ใช้แค่นิดเดียว ฉะนั้นตลับเดียวที่มีอยู่ก็แบบไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่านะคะ โอเค ก็สลี่กำจัดไปทั้งหมดอย่างที่เพื่อนๆเห็นในเทปวิดีโอทั้งหมดก็คือ เจ็ด อันนะคะ เจ็ด อันพวกนั้นเนี่ยบางส่วนสลี่ได้เอาไปแจกใน Facebook ตอนที่สลี่มาไลฟ์ให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็บางส่วนสลี่จะเอาไปขายเพราะว่าไฮไลท์ที่ซื้อมามันค่อนข้างราคาแพงแล้วสลี่ใช้ไปนิดเดียวเอง แล้วก็ที่สำคัญยังไม่หมดอายุด้วย เพราะว่ามันเป็นพวกแป้งอายุการใช้งานมันก็จะนานสักนิดนึงสลี่ก็เลยอยากจะลองเอาไปขายดูเผื่อว่าจะได้เงินกลับมาเพื่อที่จะเอาไปซื้อเครื่องสำอางอื่นๆ มารีวิวในช่องช่องนี้ โอเค มีแค่นี้นะคะ หวังว่าคงจะชอบโละบ้างเก็บบ้างในหมวดหมู่นี้ของสลี่นะคะ คิดว่าหมวดหมู่หน้าสลี่อาจจะทำรองพื้น เพราะรองพื้นมีเยอะมาก ยี่สิบ กว่าขวด หรือไม่ก็ทำเป็น contour duo อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆอยากดูอันไหนก่อนลองบอกมานะคะ contour หรือว่ารองพื้นนะคะ เดี๋ยวสลี่มาทำให้ดู แล้วก็ถ้าใครพลาดโละบ้างเก็บบ้างในส่วนของ Eyeshadow Palette แล้วก็ blush on lipstick อะไรพวกนี้สลี่ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสลี่ลิงก์ playlist อันนั้นไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ หวังว่าเทปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์หรือไม่เพื่อนๆก็อาจจะได้แรงบันดาลใจไปดูกลุ่มไฮไลท์ของตัวเองว่ามีอะไรที่น่าใช้หรือว่ามีอะไรที่สามารถจะโละออกไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำโละบ้างเก็บบ้างเหมือนสลี่ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ถ้าชอบเทปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมตามไลค์ให้สลี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าวันนี้สลี่ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ